โอ้ย no sugar ก็แน่นอนดิซีอิ๊วดำเค็มมึงจะมาใส่น้ำตาลทำไมล่ะ
No sugar <laughs>
ถามจริงพี่วิวเขามีบังคับเราว่าแบบว่าเฮ้ยต้องหุ่นดีอย่างนี้ตลอดนะต้องอะไร
ไม่เขามีแต่บังคับให้กินเพราะเขาอยากกินก็เขาสั่งมาจานหนึ่งนี้เขากินแค่นี้ไอ้ที่เหลือของกูอย่างเงี้ยกูใช้สั่งบ่อยๆได้ไง
ไอ้เรื่องความในใจ
สูงหน่อยก็ได้สูงสูงหน่อยก็ได้สูงหน่อยก็ได้
ฮะ เดี๋ยวกล้องไม่เห็นไงกล้องรับไม่ได้ป่ะ
อ๋อ เกงเกงก็ขาดเดียวไปเช็คตรงนี้ แต่เนี่ย
มันไม่มีอะไรอ้วนเลยนะตอนเนี้ย
โดนพี่บอยไล่ไปฟิตหุ่นเหรอ
<laughs> ตอนนั้น
โทษนะอย่างเงี้ยพี่บอยไล่ไปพิทุ่นเขาบอกว่าไม่ไล่ไปตายไม่ไล่ไปตายเลยเลย
<laughs>
โอ้ ล้วงตู้เย็น อี พี นี้ครับผมบอกเลยว่าผมกำลังอยู่ที่บ้านของพระเอกรูปหล่อหุ่นดีหุ่นเฟิร์มแฟนสวยและรวยมากๆตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่บ้านเขาแล้วอยู่ในรั้วบ้านที่ซึ่งบอกว่ากว้างใหญ่มากๆและในรั้วเนี้ยมีบ้านหลายหลังมากดูดิมีหลังนี้ มีหลังนี้ มีหลังนี้แล้วมีหลังตากล้องอีกหลังใหญ่หลังหนึ่งโคตรรวยมองตรงอยากแต่งหญิงแล้วมาเป็นสะใภ้บ้านนี้อยากแต่งหญิงแล้วมาเป็นสะใภ้บ้านนี้ มองตรงรวยมากๆ วัยรุ่นสร้างตัวอย่างเราก็แบบว่าเออพอเข้ารั้วบ้านเขามาเราก็อยากจะมีบ้านมีอะไรกับเขาบ้างเป็นคนมีความฝันจริงๆผมฝันไว้จริงๆนะว่าก่อนอายุสามสิบเนี่ยผมต้องมีบ้านตอนนี้ผมอายุยี่สิบแปดแต่ว่าฝันมันไม่ไกลเกินฝันนะทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสเนี่ยนะครับเขามีสินเชื่อครับเป็นสินเชื่อ Dream Home by จี เอช บี ซึ่งมันเหมาะกับวัยรุ่นสร้างตัวอย่างเรามากๆครับใครอยากมีบ้านคุณเดินเข้าไปที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดใจคุยกับเขาเลยนะกู้หนึ่งล้านบาทสามารถผ่อนเริ่มต้นเพียง สามพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะผมว่าเหมาะมากๆสำหรับคนเริ่มต้นทำงานผ่อนเดือนละ สามพัน ถือว่าโอเคและเขาก็เปิดโอกาสให้เราผ่อนยาวๆถึงสี่สิบปีไปเลยนะนี่เลยเราเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช กดเข้าไปครับแล้วผมบอกเลยนะดอกเบี้ยสามปีแรกเป็นดอกเบี้ยคงที่ สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นและเราลองคำนวณมาแล้วครับว่าสินเชื่อนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ยังไม่เคยมีบ้านมาก่อนและก็เพิ่งเริ่มต้นการทำงานรู้แบบนี้แล้วนะครับผมอยากยื่นกู้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับที่ธอส ทุกสาขาทั่วประเทศหรือ จี เอช Bank Call Center โทร ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน ครับ Facebook ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับหรือว่าจะเข้าไปเพิ่มเพื่อนที่ จี เอช บี Buddy Application Line เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากธอสครับและผมย้ำเลยนะครับว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้านได้แน่นอนครับ นี่ยังไม่ได้บอกเลยใช่ไหมว่าบ้านของใคร เดี๋ยวผมตะโกนเรียกเขาเลยครับคุณเจษ
คุณเจษ
นึกว่ามดดำคชาพามาบุกบ้านเจษ คุณเจษ
สวัสดีครับ
เฮ้ยมาแล้วคุณเจษเจษพิพัฒน์ครับผม
สวัสดีครับผมกล้องไหน
กล้องนี้
กล้องนี้ได้ได้เลยจ้ะ
หยอกหยอกหยอกบ้านคุณใหญ่มากเลยนะ
ผมอยู่แต่เกิดเลยหลังนี้
อ่ะบ้านนี้อยู่ตั้งแต่เกิดเลย
ใช่เรียนกรุงเทพคริสเตียนก็อยู่แถวนี้
แต่ตอนนี้ผมอยากเข้าบ้านคุณมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมฝนตกฝนตก
ไปฝนตกฝนตก ไปครับไปครับไปฮะ
เดี๋ยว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 
ว่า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 
บ้านคุณตู้เย็นอยู่ไหน
ชั้นสาม
ทำไมขึ้นไปสูงอย่างนั้นนะ
เอ้าผมเป็นสายฟิตเนสออกกำลังกายผมต้องไว้ตู้เย็นสูงๆเวลาผมขึ้นไปถึงเสร็จปั๊บผมจะได้เหนื่อยเลยผมจะได้เหนื่อยเลย
คือนี่คือตรรกะจริงเหรอวะ
ตะกะเอา
ก็นี่แหละคนมันจะดูดีอ่ะมันก็ดูดีจากข้างในคุณน่าจะเป็นคนพิถีพิถันในเรื่องการดูแลตัวเองวะ
ใช่ใช่ถ้าการดูแลตัวเองหรือว่าพวกสุขภาพร่างกายอะไรเงี้ยพิถีพิถันมาก
ในตู้เย็นของเขาเนี่ยน่าสนใจนะว่าคนดูแลตัวเองระดับพระเอกแถวหน้าของช่องวันสามสิบเอ็ด
ไปดู ครับ
เขาดูแลตัวเองยังไงและตู้เย็นเขาจะเป็นยังไง ถึงแม้ว่ามันจะอยู่สูงไปก็แล้วแต่ผมก็ต้องขึ้นไปบุกให้ได้
ไป ก็ ได้มีที่ให้นั่งพัก
เหรอนี่เข้าประตูนี้เหรอ
เดินไปก่อน เข้าไปตัวนี้
โอเค
จะแคบนิดนึง
ผมเคยเห็นคอนเทนต์หนึ่งที่คุณถ่ายตรงครัวสักอย่างอ่ะตอนคุณแต่ว่าในตู้เย็นเนี่ยยังไม่เคยเห็นก่อนอื่นถามก่อนเลยมีใครสามารถปักตะไคร้ได้ไหม
ใช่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  ครับ เอ่อน่าจะเป็นแมวแล้วน่าจะเป็นแมวแล้วแหละ
โอ้โห
คนไม่น่ารอดแล้วคนไม่น่ารอดแล้ว
ฝนตกมา
คุณปากได้ไหมตะไคร้ปักตะไคร้ไหม
ฮะ โอ้โหผมบอกเลยว่าเฮอริเคนเข้าเฮอริเคนเข้า
เฮ้ยเกมเข้า
นี่คือตู้เย็นหลังเดียวของบ้าน
ไม่ใช่ ทุกหลังก็จะคือมีตู้เย็นเมื่อก่อนผม
ไม่หมายถึงว่าของบ้านโซนเนี้ยที่คุณอยู่เออ
อ๋อของบ้านนี้เหรอบ้านนี้มีมีห้องข้างล่าง
แต่ผมเห็นตู้วายผมเห็นแบบแบบ
อันนั้นของพ่อใช่
เฉียบมากเลยแต่คุณรักสุขภาพคุณก็ไม่ค่อยดื่มอะไรอย่างนี้อยู่แล้ววะ
ก็มีบ้างคือผมไม่ได้เป็นคนแบบแบบดูแลตัวเองจนจนลืม entertain ตัวเองอะนึกออกปะ
อ่า
ผมว่ามันเป็นมันเป็น part หนึ่งเว้ยของการดูแลตัวเองเพราะว่าทั้งร่างกายและจิตใจเออ
เออ relax บ้าง เออ relax บ้าง
จริงๆผมเคยอยู่ในช่วงที่แบบเป๊ะทุกอย่างสามเดือนอะแล้วผมเป็นแบบเหมือนซึมเศร้าเว้ย
เออ
อยากกินอะไรก็ไม่ได้กิน
ถามจริงพี่วิวเขามีบังคับเราว่าแบบว่าเฮ้ยต้องหุ่นดีอย่างนี้ตลอดนะต้องไม่
ไม่เขามีแต่บังคับให้กินบังคับให้กิน
จริงเหรอ
ใช่เพราะเขาอยากกินเขาก็จะสั่งของที่เขาอยากกินมาบางทีเราไม่กินเขาก็จะแบบมีแบบเซ็งๆบ้างแบบอะไรวะมันไม่กินอะไรอย่างเงี้ย
แต่นั่นนั่นเขาก็ร่างบางอยู่นะ
ก็เขาสั่งมาจานหนึ่งนี้เขากินแค่นี้ไอ้ที่เหลือของกูอย่างเงี้ยกูจะให้สั่งบ่อยๆได้ไงอะ
<laughs> ไอ้ความในใจ
ไอ้บ้า
ความในใจเออ
รวมความในใจ
รวมความในใจก่อนนี่ก่อนจะเข้าตู้เย็นน่ะ
อืม
ก่อนที่จะเข้าตู้เย็นนะเคลียร์เรื่องข้างบนก่อน
อ่า
นี่คืออะไรคุณทำกับข้าวเองเหรอปกติ
ใช่
พี่คุณทำกับข้าวเป็นเหรอ
เป็น
ส่วนใหญ่เมนูอะไรแบบเมนูเก่งอะ
สปาเกตตี้โบโลเนสหมูหมูสับ
เคยทำให้พี่วิวกินปะ
เคยอันนั้นเมนูโปรดเขาเลย
เขาว่าไง ล่ะเขาชอบอร่อยเลย
ใช่ เขากูทำได้อย่างเดียวเขากูทำได้อย่างเดียวนะ
อร่อยเลย แล้วนะแล้วสปาเกตตี้โบโลเนสมันต้องใส่ซีอิ๊วเค็ม
ไม่ใช่อันนี้ก็ทำพวกไข่ดองไข่ดาวอะไรไข่ไข่เจียวอะไรอย่างนี้
อ่าไข่ดาวไข่เจียวว่ากันไป
ใช่ คือบางทีเช้าเช้าแบบง่ายๆผมก็จะทำทอดเบคอนกินมีแฮมมีไข่เหมือนแบบ American breakfast อะ
อ่า
ใช่ประมาณนั้น
โอ้ย no sugar ก็ แน่นอนดิซีอิ๊วดำเค็มมึงจะมาใส่น้ำตาลทำไมอ่ะ
no sugar <laughs>
ก็คือว่าเป็นแบบคลีน
เออเป็นแบบคลีนนั่นแหละ
และรสชาติมันจะอร่อยอาจารย์
คือผมอะเป็นคนกินอะไรแล้วถ้ามันเค็มก็คือเค็มอ่ะแล้วผมก็จะแยกแบบความละเอียดไม่ออก
ไม่ออกงั้นถ้าว่าคุณกินอะไรมันก็เหมือนกันหมด
คือมันจะมีประโยคที่แบบคุณวิวนี่ชอบล้อผมประจำเวลาผมกินอ่ะแล้วก็ถามว่าอร่อยไหมผมว่าอร่อยดีนะแล้วเป็นอย่างนั้นแม่งทุกอันเลย
ลิ้นจระเข้
อร่อยดีนะ
เขาพวกลิ้นเรียกลิ้นจระเข้
ใช่
กินอะไรก็ได้เป็นรสชาติเดียว
แล้วคือถ้าร้านไหนที่แบบผมกินแล้วแบบไม่ค่อยอร่อยอ่ะมึงควรจะปิดร้านมึงควรจะปิดร้านไม่ได้เลย เพราะว่าเพราะว่าจริงๆเพราะว่าจริงๆผมกินง่ายมาก
เคยมีไหม
เคยเคยเลยแม่งคือแบบฝังใจเลยอะว่าร้านนี้แม่งแบบกูยังกินไม่ได้อะพวกมึงที่เหลือที่รู้จักกูอย่าไปกินนะ
อ่าถือว่าเป็นคนกินง่ายอยู่ง่าย
กินง่ายใช่ครับ
ข้างบนนี้ก็นอกจากนั้นก็จะมีขนมอันนี้ขนมนี่ต้องคลีนด้วยป่ะ
นี่ไม่ใช่ขนมเขาเรียกว่าซีเรียลคอนเฟลกอะ
อาหารเช้า
เออใช่ใช่ใช่
อ่าใส่ใส่นมง่ายๆ
เออก็กินกับเออพวกแฮมเบคอนไข่เวลาทอดมาอะไรเงี้ยครับ
อ่าโอเค อันนี้เขาเรียกอะไรพีน็อกคิโอ
ใช่จมูกยาวๆไอ้ พิทาชิโอ
พิทาชิโอพิทาชิโออันนี้มันไอ้จริงๆไอ้พวกเนี้ยมันคือแบบคนออกกำลังกายกินแล้วดีป่ะ
มันก็มีโปรตีนโปรตีนสูงแต่ว่ากินเยอะก็ไม่ดีนะมันมีไขมันอยู่ด้วยในถั่ว
เออ อ๋อมี fat
ครับ
ตรงนี้นี่ขนมปังเขายังต้องเป็นแบบ
โควิดใช่
เป็นแบบเออเป็นโฮลวีตอ่ะนี่เขาเขียนเลยนะว่าขนมปังสุขภาพ
สุขภาพเป็นไง
ขนาดนั้นเลยเหรอวะแล้วมันอร่อยไหมอ๋อคุณกินไม่เลือกอยู่แล้ว
เออ ไม่ต่างเอาจริงไม่ต่างเออ
คุณแม่งกินไม่เลือกอยู่แล้วโคตรดีเลยรู้ป่ะ
ใช่กินง่าย
แล้วคุณจะสุขภาพดีด้วยเพราะคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องกินเค็มจัดกินรสคุณไม่กินรสจัด
ไม่กินรสจัดแค่นี้ไม่ไม่ยำไม่ปรุงไม่อะไรเลย
ปรุงไหมคุณปรุงไหม นี่คือเวของคุณ
นี่คือเวย์โปรตีนครับ
ก็คือ
isolate เนี่ย isolate มันคือเวย์โปรตีนที่ดูดซึมเร็ว
อืม
แล้วก็มันจะมี fat น้อย
ทำไมผมแม่งไม่เคยรู้อะไรพวกนี้เลยวะการกินเวหรือการดูแลตัวเองอะไรพวกนี้ถึงว่าไงกูไม่ได้เป็นสักทีพระเอกกูไม่ได้เป็นสักทีพระเอกเนี่ย
เป็นไง เป็นไง
แต่ตอนนี้หุ่นเขาแบบมามากนะหุ่นเขาโคตรดีนะล่าสุดเขาไปทะเลเขาถือแก้แขนเขินเขาชัดนะไม่ธรรมดานะเว้ยเออไหนเดี๋ยวดูดูแขนหน่อยดิ
ใช่ เฮ้ย ไม่อยู่ไม่อยู่
อ่าไม่ได้มีแค่กล้ามนะคุณดูความเนียนของแขนเขาถ้าเปิดมากลัวเหรอสิวเต็มเลยตรงเนี้ย ไม่ได้เลยนี่เปิดตู้เย็นดีกว่า
เปิดเลย วับ ไหน
ดูว่าตู้เย็นของคนคลีนคนรักษาสุขภาพมีอะไรกันบ้างเริ่มที่ชั้นล่างก่อนเลยเรามาดูที่นมเขาก่อนนะนมของเขาเนี่ยพ่องมันเนยนะเว้ยอ้าวเจดจานจานไปไหนอะ
ฮะ เอา weight มา
เอามาทำอะไร
เล่น weight
ยกเวท
ยก weight
ขณะถ่ายรายการอยู่
ไม่ได้เหรอ
บ้าบอคอแตกมาออกออกกำลังกายอะไรตอนทำถ่ายรายการวะ
ไม่ให้เห็นว่าแบบเออเนี่ยฮะมันดูแบบเข้ากันปะ
เออว่ะ
เป็นไงเวกับดัมเบล
เฮ้ยไอ
อะไร
ผมว่าผมต้องออกกำลังกายเหมือนคุณแล้วแหละ
ทำไม
กูนั่งนิดเดียวกางเกงกูขาดแล้วเนี่ย เนี่ย
โอ้ตั้มกางเกงมันก็ไม่ได้คับอะไรด้วยนะ
เมื่อกี้มันแหกลงไปไงแป๊บนึงนะปล่อยมันให้มันขาดไปนี่นมคุณก็คือ
เฮ้ยข้างหน้าก็ขาด
ไอ้ขาดทั้งเฮ้ยกางเกงกูกรอบจังวะเนี่ย
ข้างหน้าก็ขาด
โอ้ย และเปิดรายการมาแล้วด้วยทีเนี้ยคนก็ไม่ได้ดูอะไรแล้ว
ผ้ายืด
โทษนะ น้ำดื่มเขานะ
ครับ
ต้องเป็นน้ำแร่นะ
น้ำแร่
น้ำแร่นะ
อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอ คุณกินน้ำอื่นได้ไหม
ก็กินได้แต่ว่าถ้าเลือกเองก็ก็ก็อยากเลือกอะไรดีๆอะไรเงี้ยน้ำธรรมดาที่บ้านมันก็มีผมมีตู้กดน้ำอยู่บ้านนู้นอะไรเงี้ย
อืมไม่แต่แต่ผมว่าจริงๆอาจารย์อ่ะดูดิทุกคนผิวพรรณอ่ะเขาเป็นคนผิวพรรณดีแสดงว่าร่างกายเขาอ่ะรับแต่อะไรดีๆเข้าไปเว้ยมันจะขับออกตามผิวหนังเรื่องจริงนะอันเนี้ย
นะ เออคือผมเป็นคนไม่กินอะไรแปลก
อ่ะดูผิวผมกับผิวเขาดิเนี่ยดูดิที่ผิวกูเป็นจุดอะไรไม่รู้
ๆไม่เป็นไรเนี่ย
เป็นกะ
หมายถึงว่ากะเนื้อเหรอ
กระอะไรอ่ะ โอ้ย เออกูก็ไม่รู้จะไปทางไหน นี่อะไรเนี่ย
เป็นน้ำเชื่อมเออ
เป็นน้ำเชื่อมแบบน้ำตาลเทียมเหรอ
ใช่ใช่ศูนย์แคลอรี่ใส่พวกแบบชาพวกอะไรอย่างงี้
มันอร่อยไหมวะ
คุณเริ่มมันมันต้องคิดอย่างนี้เว้ยมันเริ่มจากการที่ผมมากินอะไรแล้วมันไม่ค่อยต่างกันผมก็เลยเลือกอันที่มันดีมากกว่าอันที่มันปกติ นึกออกปะ
เฉียบนะ
มันเป็นโชคดีด้วยส่วนหนึ่ง
และพวกน้ำจิ้มพวกนี้ล่ะ
น้ำจิ้มอ่าบางอันจะเป็นของผมบางอันจะเป็นของคุณวิวนะครับ
นี่น้ำจิ้มย่างเกาหลีไม่ใส่แป้งไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สารกันบูดไม่แดกแล้วไม่แดกแล้ว
<laughs> รสชาติมันก็ไม่
ไม่ใส่อะไรมาเลยโอ้โห
รสชาติมันก็ไม่ต่างกันไง
มึงไม่ใส่อะไรมาเลยแล้วข้างในนี่คืออะไรบ้างวะเนี่ยกูอยากรู้ ทุกน้ำจิ้มคลีนหมด
ก็คือแบบ ใช่ใช่ใช่
นมศูนย์เปอร์เซ็นต์สูตรไม่เติมน้ำตาลทราย
อันนี้ อันนี้เป็นเวย์โปรตีนนะกินเทนเวย์ได้เลยเป็นนมเวย์โปรตีน
หรอจิ้มได้ไหมอันนี้
ลองชิมไหม สูงหน่อยก็ได้สูงสูงหน่อยก็ได้สูงหน่อยก็ได้
ฮะ เดี๋ยวกล้องไม่เห็นไงกล้องรับไม่ได้เปล่า
อ๋อ เกงเกงก็ขาดเดี๋ยวไปเช็คตรงนี้
เฮ้ย
มันอร่อย
หอมว่ะ
เป็นไง
เฮ้ยอร่อยเอ้ย
อร่อยอร่อยอันนี้อร่อย
นั่นหมายความว่าอะไรที่เป็นคลีนคลีนหรือศูนย์เปอร์เซ็นต์นะมันไม่ได้แย่นะเว้ยทุกคนมันอร่อยนะเว้ย
ใช่ คือคนที่ทำอาหารที่มันเกี่ยวกับ healthy อ่ะเขาก็พยายามทำให้รสชาติมันใกล้เคียงกับปกติที่สุดเว้ย
เออ
เพื่อให้คนที่ไม่ได้สายสุขภาพจ๋ากินนี่คือแบบเหมือนเหมือนเป้าหมายการค้าเขาอะไรเงี้ย
อืม ไอเนี่ยคือน้ำตาลอันนี้บ้านผมใช้น้ำตาลเทียมเพราะว่าพ่อผมเป็นเบาหวาน
อ๋อ
เวลาเขาชอบกินกาแฟเขาจะใช้อันนี้เออ
ก็ดีก็ดี
เฮ้ยมันทุกอนูเลยว่ะมันไม่มีอะไรอ้วนเลยนะตอนเนี้ย
แต่ <laughs> ตอนนั้น
โทษนะอย่างเงี้ยพี่บอยไล่ไปพี่นุ่นเขาบอกว่าไม่ไล่ไปตายไม่ไล่ไปตายเลยเลย
<laughs>
โอ้
คุณเคยโดนเอ่อคุณบอยถกลเกียรติไล่ไปแบบดูแลตัวเองไหม
แมตช์หนึ่งผมจะเล่า
อ่า
ตอนนั้นผมเล่นหนังหม่อมเรื่องแผลเก่าหม่อมอ่ะก็ให้อ้วนเล่นไปไอเลิน
ครับ อ่า
พี่ของพี่ใหม่ดาวิกา
อ่า
คือเขาก็หม่อมก็ขุนน้ำหนักแล้วพี่บอยตอนนั้นจบจบเดอะสตาร์มาได้ปีกว่าแล้วมันก็อ้วนขึ้นมาเป็นเกือบสิบโลอ่ะเยอะเลยเพราะหม่อมอ่ะเวลาไปเรียนเสร็จก็จะให้กิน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 พี่บอยก็ถามว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้วะทำไมอยู่ดีมันอ้วนวะก็เลยบอกว่าหม่อมสั่งหม่อมสั่ง
ทำไมวะ
เขาก็ต้องไปสู้รบกับหม่อมไง
อ๋อ
บอกว่าทำไมมันต้องขนาดนั้นเขามีหงุดหงิดอยู่
อ่า
และหลังจากนั้นผมก็รีบลดเองไม่ไม่ไม่ถึงขนาดที่ว่าให้แบบจะให้มาลดเพราะผมไม่ใช่พระเอกไงเออถ้าพระเอกอาจจะโดน
ตู้เย็นพี่บอยคิดว่าน่าจะมีอะไรบ้าง
ตู้เย็นพี่บอยเหรอ
ตู้เย็นพี่บอยเหรอ
ของหวานพี่บอยชอบกินขนมหวานใช่เวลาเขาเครียดเครียดเขากินขนมหวานเขาชอบกินไอติม
ของหวานเหรอ
หรือไม่ก็พวกเขาชอบกินบิงซู
หรอ จริงเหรออันนี้ผมไม่รู้เลยนะว่าเขาชอบกินขนม
จริง แล้วพี่บอยก็ชอบกินไอ้นี่โทมฮอค
อ๋อใช่เวลาไปบ้านเขาก็คือเขาต้องทำให้กินตลอด
เนื้อ ต้องมี
ต้องมีต้องมีเนื้อแน่นอน
ต้องมีเนื้อแน่นอนพี่บอยชอบกินเนื้อมาก
เออ
ไม่รู้ตอนนี้เปิดเสรีแกเริ่มดูดแล้วยังนะแต่ว่าแกอ่ะมี ก็ไม่สังเกตหรอกพักหลังเขาอารมณ์ดี
เออ
คือไม่เป็นไรวันนี้เรามาเอาพี่บอยอะถ้าจะตัดออกอากาศตัดได้แต่พี่ฉอดต้องรองรับแต่พี่ฉอดต้องรองรับ
อ่า มีเทปไหนที่เขาไปเมาเจ้านายขนาดนี้ปะวะ
ไม่มีหรอก
ไม่มีหรอเปลี่ยนรายการเป็นล้วงตู้บอยไหมเอา
โอเคอะ พีคตรงนี้กูบอกเลยพีคตรงนี้อ่ะมาต่อนะฮะไอ้นี่เส้นอะไรวะคุณ
ต่อต่อ บุกปะ
บุกนี่กินแล้วไม่อ้วน
อุด้ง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 ผสมบุก
ก็คือจะไม่อ้วน
ใช่เส้นบุกจะไม่อ้วน
ไอ้นั่นอะไรวะนะ
ไหน นี่หรอไอติมแช่แข็งแช่ไปแช่มาแม่งแข็งทั้งถ้วยเลย อันนี้วิวซื้อมาแล้วก็แช่ไว้แล้วคือผมก็ไม่กินอยู่แล้วแล้วก็คือแม่งจะเป็นอย่างเงี้ย
ไอติมคนสำคัญนะเนาะก็ให้มันติดตู้เย็นไว้ตลอดเงี้ยให้มันเหนียวแน่นไว้อย่างเงี้ยเนาะ
อ่าได้ครับ
เอาอีกแล้วกูเจอน้ำแข็งนี่อีกแล้วกูเจอน้ำแข็งนี่อีกแล้วน้ำแข็ง on the rock
คือคุณวิวอ่ะเขาเขาจะชอบกินน้ำเย็น
อ่า
แล้วก็บ้านผมอ่ะจะเป็นบ้านที่ไม่มีน้ำแข็งเว้ยถึงจะมีที่ทำน้ำแข็งก็ตามเพราะว่าพ่อแม่ผมก็ไม่กินน้ำเย็น
คุณกินน้ำเย็นไหม
ผมก็กินน้ำเย็นก็ได้ไม่เย็นก็ได้คือบ้านผมอ่ะนับตั้งแต่คบกันมาก็คือเวลาเขามาบ้านผมมาบ้านผมจะมีน้ำแข็งใช้ตลอดเลยเพราะเป็นสิ่งแรกที่เขามาบ้านผมคือไม่ไม่ได้มาแบบเออเอาของมาฝากเลยนะมาทำน้ำแข็งมาทำน้ำแข็ง
แล้วพวกนี้คือเฮ้ยมีของอ้วนเลยเว้ยชีสชีสป่ะ
ชีสชีสชีส
แต่เป็นชีสแบบก็ชีสเลยโอ้โห
ก็เพิ่มรสชาติหน่อยบางที
เออสิ่งเดียวสิ่งเดียวเลยที่มีในตู้เย็นที่อ้วน
สิ่งเดียว
และพวกนี้ก็จะเป็นแบบ
จริงๆพวกนี้ก็ไม่ได้ผอมหรอกพวกนี้ก็ก็ปกติแหละ
เออก็ต้องบ้างแหละวะไอเนี่ยผอม
อะไรนี่อกไก่
ไอเนี่ยอกไก่
นั่นก็อกไก่
นี่ก็อกไก่
แต่พวกนี้เป็นอกไก่แบบอกไก่นุ่มอกไก่ไม่แห้ง
ถ้าพูดถึงเนื้อสัตว์เนี่ยคุณชอบกินเนื้ออะไรมากสุด
วัว
เออคุณเหมือนผมเลยนะ
ผมไม่ผมเป็นคนผมไม่ค่อยไม่ชอบกินหมูเหมือนกันเออ
หมดนะตู้เย็นแต่ผมอยากเห็นห้องฟิตเนสคุณว่ะ
เชิญ
มาแล้วห้องฟิตเนสของเขาเดี๋ยวนี้คุณสอนผมเล่นอะไรหน่อยนะ
ได้ครับถ้าคุณจะเล่นไหลก็อันนี้ท่านี้ดีสุดถ้าผมคิดนะ
เออ
มันจะยกระวังเด้อ นี่นะ ถ้าเหมือนแบบโอลิมปิกอ่ะ
โอ้ยเฮีย โอ้โห
อันนี้น่าจะยี่สิบโลนะ ยี่สิบหรือยี่สิบห้าวะลองลองลอง
โอ้โห
เดี๋ยวไปพับไว้ก่อนแล้วยกขึ้น ผมรู้สึก
เอ๊ะ เฮียตึงเฮียตึง
เอ้ย
ไอทีดิทีดิ
เอ้ย
อ้า นี่ แฟนคลับสาวๆเยอะเขาอยากได้ยินเสียง
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นใช่ใช่ใช่
เวลาคุณยกเวทเออ อ้อ
ช่วยส่งแรง
เออ
เฮ้ย เป็นอะไร
นี่ก็คือห้องฟิตเนสของคุณประมาณนี้แต่ข้างในนั่นคือห้องซ้อมดนตรีเหรอ
ใช่ ห้องซ้อมดนตรีครับเออคุณเป็นแชมป์เดอะสตาร์นี่ว่าตอนนั้นตอนนั้นคุณผมรู้สึกว่าคุณแบบเสียงดีมากเลยนะ
ครับใช่ แล้วตอนนี้อะ
ร้อง ไม่รู้ไงผมอยากฟังสักทีนึง คุณลองร้องอันนี้
หากจะเป็นอะไรวะหากจะ ของฉันจะเป็นตรงนั้น รอเธอ baby I love you เย้
แล้ว
เฮ้ยวันนี้สนุกว่ะสนุกมากแล้วผมก็ชอบชอบความเป็นคุณชอบตู้เย็นมันสามารถบอกความเป็นคุณได้เลยคือมองคุณปุ๊บแล้วมองเห็นตู้เย็นได้เลยอ่ะมันออกมาให้เห็นตรงนี้เลยต้องกลับไปดูแลตัวเองแล้วเผื่อได้มีแฟนสวยๆอย่างเขาบ้างกี่ปีแล้วคุยกับพี่วิวคบกันมา
สนุกครับ อ่า สามปีครึ่ง
ใครจีบใครวะอยากรู้ตอนนั้นอะ
ใครจีบใครอ่ะไม่มีอ่ะเป็นคุยคุยกันแม่งประจวบเหมาะพอดีว่าตอนนั้นตอนที่เริ่มคุยกันเสร็จปั๊บก็มีอีกประมาณอีกวันเดือนหนึ่งอ่ะพี่บอยโทรมาแล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวมีละครใหม่ให้เล่นนะเล่นคู่กับวิวแม่งแบบ
มันก็ค่อยๆความสัมพันธ์ก็ค่อยๆมาจากตรงนั้น
ใช่มันก็เลยได้อยู่แบบเคยดูหนังที่แม่งแบบกองถ่ายแล้วแบบมีคนแบบจีบจีบกันปะ
เออ
จังหวะเดินสวนอ่ะ เกี่ยว
อ่า
เอ้ยอย่างเงี้ย
คือเข้าใจเข้าใจ
เออเข้าใจปะ
เข้าใจจะมีแบบให้กำลังใจ
อ่ะของคุณของคุณใคร
ไม่ต้องพูด วันนี้คุณเป็นแขกผมผมไม่มีทางพูดเรื่องตัวเองแน่นอนเออวันนี้ขอบคุณมากนะที่อาจารย์มาเปิดตู้เย็นให้เรานะแล้วก็มาเปิดบ้านหวังว่าเดี๋ยวครั้งหน้าจะได้มาอีก
ครับผม ได้ครับยินดีครับ
อาจารย์ฝากผลงานหน่อยดิมีอะไรไหมช่วงเนี้ย
อ้าวโอเค จริงๆเออถ้าเป็นละครซีรีส์อะไรพวกเนี้ยมีมี Club Friday เรื่องหนึ่งแล้วก็มีละครช่องวันเรื่องหนึ่งนะครับผมกำลังจะเปิดกล้องแล้วก็ตอนนี้ก็ขอฝาก YouTube ก่อนแล้วกัน
อ่ะฝากเลย
มีทำ YouTube เจด First Time นะครับผมก็แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งผมมีเพลงด้วย
ผม เฮ้ยคุณ
ทำเพลง
เพลงอะไร
เพลงชื่อจักรวาลคู่ขนานเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังแต่ว่าอันนี้ฝากไว้ก่อน
อันนี้น่าติดตามเพราะฉะนั้นควรเข้าไปกด subscribe รอไว้ที่ช่องเขาเลย
ครับผม
นะครับมีทั้งเพลงมีทั้งรายการรวมไปถึงฝากละครด้วยฝาก Instagram ของเขาด้วยเข้าไปกดติดตามผลงานได้ทางนั้นเลย
ครับ
ส่วนว่าครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นใครที่เราจะไปล้วงตู้เย็นเนี่ยคุณก็กดติดตามไว้ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับของ Change สองห้าหกหนึ่ง และ Power Changer นะครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายจ้าเจอกัน อี พี หน้า
สวัสดีครับ